สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL ครับบรรยากาศช่วง 10 โมงครับพี่น้อง กำลังเตรียมตัวตั้งเวทีครับ โอ้แดด แดดคักเนาะ
โอ้ยที่มันซ่าผมก็สาย บอกแม่งแล้วเลย บอกกับไม่บอกเพื่อน ตอนนั้น
ถ้าแต่ในพื้นดินญาติเห็นของเขา พร้อมจวดแล้วครับวันนี้พร้อมแล้ว ไม่ ไม่ใช่มาให้แล้วบ่ จักครู20ครูบ่ อ๋อเดี๋ยวสนับสนุนเอง จักครู20ครูบ่ อ๋อเดี๋ยวหามาให้
เพื่อไว้ นั่นนะ หลังบ้าน
หืม
เขากวาดไก่ของเมือง
เออให้เบิ่งโลด โอ้ยยังล่ะ ไม่น่าเชื่อ แทบช็อก
แต่แรกเราก็นั่งในห้องมีดอกเขาง่ายเลย
แทบช็อกเลยกินข้าวตากแดดเนี่ย เข้าโฮมเด้อพอเอ้ย บอกแล้วเข้าโฮมนะ
ไป โอ้ กำลังแซ่บ
กินข้าวตากแดด โอ้ยบ่มีหยังอยู่เลย
เครื่องบ่ได้เลย
ฮะ
เอาเครื่องบ่ได้แล้ว
ฟ้าบ่พาหัวเป็ด สีสะเก็ดละบ้านน้องบ่แรง จนคอยจอดคุณดีแหละ ฮะ
ได้ที่แล้วแม่นบ่
แล้วก็
รถเจ้า
แม่น
ได้มองแล้ว
6 ทุ่มก็เดินทางแล้วเนาะ ขั้วใหญ่ไปใส่ พ่อใหญ่แหลมกินข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถ้าอยู่แต่เน็ตดีเนาะ โอ้ อิหยังนอนอ่ะ น้ำอิหยัง โอ้ จอดนี่บ่ โอ้ยเลือกไปบ่เห็นนี่ จักตังฮัดแต่ยังบ่ให้ทายก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL เฮ้อ ร้านหนึงเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บอยู่หั่น ในตลาดล่ะตามสั่งกะเพราหมูกรอบแซ่บแซ่บ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องแชร์ รำเพลิน Official
เฮาเฮ็ดหน้าเฮาที่เฮาต้องไปโหลดแอปมาบ่
แมน
แอปชื่อว่าจั่งใด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปแล้ว เขียนคือเขียนบ่ได้ว่ะ
บรรยากาศนะครับผมนี่ครัวก็ย้ายมานี่แล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ